ตั้งแต่เข้ามาใหม่ใหม่ก็มากรุงเทพก็มาขับมอไซค์ส่งแก๊สพู้นเดะครับชีวิต 19-20 ปีตอนนั้นแถวสาธุประดิษฐ์
อ๋อ
สาธุประดิษฐ์ โอ้ ได้มื้อละ150นี่ก็สุดยอดแล้วเดะครับ ก็สิได้ทิป ถ้ายกขึ้นสูงแหน่ก็สิได้ทิป5 บาท10 บาท อั่น เรือนนี้ยกขึ้นสูงเพิ่นให้15 บาท บ่มอไซค์
อ๋อ
คันละสองถัง ครับ กลับมาฮอดก็
มื้อหนึ่งได้จักเที่ยว
หลายเที่ยวอยู่เดะครับ เพราะว่ามัน
โอ้ ไอ้หนุ่มส่งแก๊สตัวนี้เนาะ
ไอ้หนุ่มส่งแก๊สนะครับ ลืมเอาขาตั้งขึ้นพารถล้มก็ตะพึดตะพือคือกันครับ
โอ้บ่ย้านมันแตกบ่
โอ้ย หัวแก๊สถังฟู่ฟู่ออกแล่นหนีห่าลางเทื่อก็ตื่น
ว้าย
มันตื่นนั่นนะ
ตาย้านแท้
แม่น มันแม่น คือมักร้องเพลงน่ะมักมาแต่น้อยแล้วล่ะครับหัดร้องมาแต่น้อยตั้งแต่สมัยตามใจแม่เจ้าเถอะหล้า
อืม
หมายถึงว่างานสวนสนุกทั่วไปแล้วเขาสิมีเวทีมาตั้งเนาะ ประกวดร้องเพลงคนละ20 บาทแต่กี้ได้ที่โหล่ล่ะครับ
บ่ โอ้ ดีใจนำยังได้ที่อยู่
ไปพ้อน้ำตาชาวนาเขายังก็สะอื้นอยู่ตารางพู้นผม โอ้ ผู้เขาร้องม่วนก็ม่วนคักผมขึ้นไป
บ่
แนวคนบ่เคยร้องเพลงบ่เคยถือไมค์นะครับโดย
แต่ว่ามัก
แม่น มักร้องคาราโอเกะซ้อมลูกคออย่างดีแล้ว มื้ออื่นไปอย่างคัก สมัครไป20 บาท
อืม
ยังจำได้ไหม ผู้ชายหน้าตาแหล่ๆ ที่มันตกเป็นผู้แพ้ แก่คนผู้มาทีหลัง ถูกสาวใจร้าย ขี้ใส่ใจอย่างไม่อีนัง วันนี้กลับมาอีกครั้ง บนทางที่ <laughs> เอาล่ะพี่น้องส่ำนี้ล่ะข้อยอยากอายร้อง
เนาะ เออ
แต่ข้อยร้องข้อยก็ยังตกรอบยังแค่ข้อย
ธรรมชาติดีเดะ ซำพ้อมึงได้ที่โหล่ดอก